ท่าน ไกลก้อง ไวทยากรกับท่านพนาสินจึงสาวนนท์ท่านซึ่งเสนอมาด้วยกันนี่ จะอภิปรายไหมครับ เชิญครับ
เรียนท่านประธานที่เคารพผมไกลก้อง ไวทยการกรรมาธิการผู้สงวนความเห็นในมาตรา 13/1 ผมอยากจะอภิปรายสนับสนุนความเห็นของท่านสมาชิก มนเทียนขออนุญาตที่เอ่ยนามนะครับ ในส่วนของโดยเฉพาะในส่วนของเรื่องของการ ให้ข้อมูลเกี่ยวกับการอนุญาตนะครับโดยเฉพาะการตรวจสอบสถานะใบอนุญาตซึ่ง ในพรบฉบับนี้การออกใบอนุญาตทำได้หลายรูปแบบ มีทั้งสามารถแสดงเป็นรูปภาพก็ได้ สามารถแสดงในรูปแบบอิเล็กทรอนิกส์เช่นผ่านแอปพลิเคชันก็ได้ ออกมาเป็นปริ้นเป็นใบอนุญาตรูปแบบกระดาษก็ได้ แต่จะทำยังไงล่ะครับ ในการที่จะตรวจสอบว่าใบอนุญาตนั้นจริงหรือปลอมนะครับเพราะว่าไม่ว่าจะรูปแบบใดก็ตาม การอนุญาต ในรูปแบบของอิเล็กทรอนิกส์มันเป็นฐานข้อมูลครับ มันไม่ได้อยู่สามารถออกในหลายรูปแบบแต่ว่าข้อมูลจริงๆอยู่ในหน่วยงานอยู่ในฐานข้อมูลของหน่วยงานที่ออกแบบออกใบอนุญาตนั้นดังนั้นนะครับ สิ่งที่สำคัญก็คือต้องการให้ประชาชน ตรวจสอบสถานะของใบอนุญาตได้ยกตัวอย่างเช่นทุกใบอนุญาตมี QR code ประชาชนสามารถ สแกน QR code นั้นแล้วไปยังเว็บไซต์ของหน่วยงานนั้นๆบอกว่าใบอนุญาตนั้นมีผลบังคับใช้หรือไม่นะครับอันนี้เป็นสาระสำคัญในข้อหนึ่งนะครับซึ่งหลายท่านกังวลว่าการตรวจสอบใบสถานะใบอนุญาตนั้นๆนะครับอาจจะล่วงล้ำไปสู่ข้อมูลส่วนบุคคลหรือไม่เช่นบางใบอนุญาตนะครับ ผู้ เป็นเจ้าของใบอนุญาตนั้นอาจจะไม่ต้องการให้ เห็นว่าเป็นข้อมูลส่วนบุคคลนั้นปรากฏอยู่นะครับซึ่งอันนี้ขอเรียนให้ทราบว่าการตรวจสอบสถานะเนี่ยควรจะตรวจสอบได้โดยไม่ก้าวล่วงข้อมูลส่วนบุคคลคือตรวจสอบได้ว่าสถานะของใบอนุญาตนั้นมีจริงและมีผลบังคับใช้เท่านั้นหรือไม่นะครับในส่วนมาตรา 13/1 อื่นๆนะครับก็คือเรื่องของการเปิดเผยข้อมูลการทำตามมาตรฐานข้อมูลเปิดภาครัฐนะครับหรือว่า Open Data ซึ่งเรื่องนี้นะครับเป็นเรื่องที่ควรจะระบุไว้นะครับในกฎหมายชุดกฎหมายอิเล็กทรอนิกส์นะครับเพื่อที่จะ ให้ประชาชนนะครับมีประโยชน์ในการตรวจสอบข้อมูลภาครัฐ ทำงานได้อย่างโปร่งใสมากขึ้น นะครับมีระดับความโปร่งใสสามารถตรวจสอบและทำให้เกิดการมีส่วนร่วมของภาคประชาชนได้นะครับดังนั้นเนี่ยนะครับข้อมูลต่างๆเนี่ยก็ควรนำ ขึ้นนะครับเปิดเผยและให้ประชาชนได้ตรวจสอบสถานะต่างๆของการอนุญาตได้ครับก็ขอให้ ขอร้องให้ท่านสมาชิกนะครับได้สนับสนุนในการเพิ่มมาตรา 13.1 เข้าไปในร่างพระราชบัญญัตินี้ครับขอบคุณครับ